รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเทสเหยื่อนะครับ ส่วนหัวเป็นกบส่ายนะครับ ส่วนท้ายเป็นกบยางครับ มาดูกันครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วครับ action ก็จะเลื้อยนะครับ บ๊ายบาย กัดนะครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อ๋อ เต็มปากเลยครับ ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ นี่ครับ มีตัวเป็นโดนครับผมว่า action โอเคนะครับ กอช้าๆนะครับใบหลิวกบยางก็ทำงานนะครับ ถ้าเรากอมาเร็วๆนะครับ มันก็ออกสายๆเรื่อยๆนะครับถือว่าโอเคครับ สุดยอดครับ